มองไกลไม่ชัดไม่ได้มีแค่ปัญหาสายตาสั้นเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับบางท่านที่อายุยังไม่ถึง 40 ปีนะคะ แต่ปัญหาสายตายาวมองไกลเป็นสายตาบวกก็มีเหมือนกันค่ะ ปัญหาจะคล้ายกันกับสายตาสั้นเลยนะคะ ก็คือจะมองระยะไกลไม่ค่อยชัด แต่คนที่สายตาสั้นเป็นลบนะคะ ในไกลมองไม่ชัด แต่ถ้าเป็นระยะใกล้จะมองได้คมชัดกว่าแต่สำหรับเคสนี้สายตามองไกลนะคะ เป็นสายตาบวกค่ะทำให้ปัญหาในระยะใกล้เวลาลูกค้าทำงานหน้าจอเลยเห็นได้ชัดกว่าคนที่ค่าสายตาสั้นเป็นสายตาลบ จากโจทย์การใช้งานที่เน้นทำงานหน้าจอวันหนึ่งถึง 8 ชั่วโมงต่อวันนะคะทำให้รู้สึกว่าต้องคอยเพ่งช่วยอยู่ตลอดมีอาการตาล้าปวดหัวตามมา วันนี้เลยตัดสินใจเข้ามาเช็คค่าสายตาแบบละเอียดและตัดแว่นเพื่อแก้ปัญหาในการมองระยะใกล้ให้สบายตามากขึ้นค่ะ ทางร้านยินดีดูแลทุกปัญหาสายตานะคะ พร้อมแนะนำประเภทเลนส์ให้เหมาะสมกับโจทย์การใช้งานแบบเฉพาะบุคคล หน้าร้านไม่มีค่าบริการวัดสายตาเพิ่มเติมนะคะ ตรวจเช็คละเอียดโดยนักทัศนมาตรนัดหมายล่วงหน้าได้ทุกวันกดที่ลิงก์โปรไฟล์ได้เลยนะคะ